บั้นปลายชีวิตจะมั่นคงหรือไม่ ความมั่นคงในบั้นปลายชีวิตดูลายมือยืนยันได้ สวัสดีครับ สมาชิกเรียนลายมือ และท่านผู้ที่สนใจศาสตร์พยากรณ์ลายมือทุกท่านนะครับ กระผมธนพงศ์ หลักนครพล อาจารย์สอนวิชาลายมือ และก็ดูลายมือแบบพบกัน รวมถึงดูลายมือทางไลน์ดูได้ทั่วโลกนะครับ วันนี้มีเรื่องลายมือ ดีๆ มาฝากกันว่าในเรื่องของ ลายมือนี้บั้นปลายชีวิตจะมั่นคงหรือไม่ เป็นคำถามที่ผมได้รับอยู่เสมอๆนะครับในการที่รับพยากรณ์ลายมือมาหลายปีนะครับ ก็คือคำถามที่ว่าบั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไร บั้นปลายชีวิตจะมั่นคงหรือไม่ หลักทรัพย์ในบั้นปลายชีวิตจะมั่นคงหรือไม่ สุขภาพในบั้นปลายจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยมาดูกันนะครับว่า บั้นปลายชีวิตของแต่ละท่านจะมั่นคงหรือไม่ดูอย่างไรนะครับ อย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเราจะพูดกันอยู่ประมาณสัก 4 เรื่องแล้วกันนะครับ ชีวิตของคนเราเนี่ยความมั่นคงในชีวิตเนี่ยให้มองมาที่ 4 เรื่องนี้นะครับ ก็คือ 1. สุขภาพ 2. เรื่องครอบครัวเรื่องความรักนะครับ 3. เรื่องการเงิน 4. เรื่องสถานะทางสังคมนะครับ คนที่มีความพร้อมแบบนี้แหละนะครับที่จะเรียกว่า มั่นคงในบั้นปลายนะครับ เรามาดูอย่างนี้นะครับ คนที่จะมีสถานะพร้อมแบบนี้ในทางลายมือก็สามารถดูได้อย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเข้ามาที่ดูเนินในมือนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เนินในมืออันดับแรกเลย ก็คือมือคนส่วนใหญ่คนที่มีความมั่นคงในชีวิตเนี่ย เนินในมือจะค่อนข้างเต็มนะครับ ไม่ใช่อ้วนนะครับ หมายว่าความอุดมสมบูรณ์ในทางลายมือก็คือว่าเนินโครงสร้างของเนินในมือเนี่ยไม่มีตรงไหนนูนเด่นมากเกินไป ไม่มีตรงไหนยุบบุ๋มหรือแฟบบางลงไป อย่างนี้นะครับ ผมให้มือนี้เป็นต้นแบบแล้วกันนะครับ ก็คือเราจะสังเกตเห็นความอุดมสมบูรณ์ โครงสร้างของมือได้สัดส่วนเต็ม และก็สีในมือสดใสด้วยนะครับ สีในมือสดใสนะครับ คือไม่ดำคล้ำไม่เขียว แล้วที่สำคัญถัดมาก็คือ เนินได้สัดส่วนนะครับ เนินในมือได้สัดส่วนก็คือเนินศุกร์กับเนินจันทร์อยู่ในระนาบที่อยู่ในลักษณะสมดุลนะครับ คือไม่มีตรงไหนยกสูงขึ้นไปนะครับ ก็คือบางคนเนี่ยเนินศุกร์จะยกขึ้นไป หรือเนินจันทร์ยกขึ้นไป อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างมือแบบนี้โอเค ถือว่าเนินศุกร์กับเนินจันทร์อยู่ในระนาบเดียวกันสมดุลนะครับ และที่มองมาถัดมาก็คือว่าเนินส่วนนี้นะครับ เนินผมใช้คำว่าเนินส่วนบนแล้วกันนะครับ เหนือเส้นใจขึ้นมา ในแนวนี้นะครับ ในเนินพฤหัส เนินเสาร์ เนินอาทิตย์ เนินพุธบนนี้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเต็มนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเต็ม คือไม่มีตรงไหนยุบบุ๋มเสียลงไปนะครับ เหมือนมือนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง อย่างนี้แหละนะครับ อันนี้คือภาพรวมมาตรฐานว่าในเรื่องของ เนินนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเส้นหลักจะต้องสมบูรณ์นะครับ เส้นหลักจะต้องสมบูรณ์ก็คือ 3 เส้นหลักเนี่ย คือเส้นชีวิตเส้นนี้นะครับ แต่ต้องยาวต่อเนื่องมาจนถึงเนินหลักทรัพย์ตรงนี้นะครับ เหมือนมือนี้ใช้ได้นะครับ เส้นสมองก็เช่นกันนะครับ เส้นสมองก็ต้องสมบูรณ์นะครับ เส้นใจก็ต้องสมบูรณ์ 3 เส้นหลักนี้ต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดไม่แตกไม่เป็นเกาะ โดยเฉพาะยิ่งเส้นใจนี้ต้องมาถึงประมาณเนินพฤหัสนี้นะครับ เส้นชีวิตก็ต้องยาวมาถึงนี้ แล้วเส้นหลักๆสมบูรณ์ แล้วสีสดใสไม่ขาดไม่แตกไม่เป็นเกาะเช่นกันนะครับ แล้วสุดท้ายที่จะดูกันก็คือว่าในเรื่องของเส้นสนับสนุน หรือเส้นรองที่มีอิทธิพลตามมาก็คือเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เส้นพุธนะครับ อย่างมือนี้นะครับมีเส้นวาสนาเส้นหนึ่งเกิดจากเส้นชีวิตขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นสมองขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะเส้นอาทิตย์ท่านก็สวยนะครับขึ้นมาอย่างนี้ เส้นพุธก็โอเค และท้ายที่สุดที่จะดูประกอบกันก็คือเรื่องของเนินตรงตำแหน่งเนินหลักทรัพย์นี่นะครับ เนินหลักทรัพย์ก็คือพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ต้องเต็มนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะมีเส้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นแยกอย่างนี้นะครับ ต้องเต็มนะครับ เนินตรงนี้ต้องเต็มไม่ยุบนะครับ แล้วก็มีเส้นมาถึงนะครับ มีเส้นหลักทรัพย์แยกเหมือนอย่างนี้ครับ ผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนินหลักทรัพย์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มือนี้ก็เช่นกัน เห็นไหมครับ นะเดี๋ยวดูอีกสักมือนะครับ ตรงตำแหน่งเนินหลักทรัพย์ซ้ายสุด มือนี้เส้นยุ่งๆนี้คือได้แล้วเสียนะครับ ได้แล้วเสีย อย่างมือนี้เต็มเห็นไหมครับ เส้นหลักทรัพย์ท่านก็ดี นะอย่าลืมนะครับ ดูเส้น ที่อยู่ส่วนบนทั้งหมด เนินส่วนบนทั้งหมดเสร็จแล้วก็มาดูฐานล่างก็คือปลายเส้นชีวิตตรงตำแหน่งเนินหลักทรัพย์นี้นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ตามนี้นะครับ โอเคครับ ถือว่าครบนะครับ อันนี้ถือว่าครบถ้วนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตมั่นคงแน่นอนนะครับ มีความพร้อมที่ผมพูดมาก็คือเรื่องของ สุขภาพนะครับ เส้นชีวิตเส้นหลักๆ ไม่มีปัญหานี่ก็คือว่าสุขภาพดีแล้วนะครับ เส้น ที่มาสนับสนุนในเรื่องการเงินก็คือเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เส้นพุธนะเส้นความมั่นคงต่างๆ ในเรื่องทางสังคมก็คือเส้นอาทิตย์เส้นพุธอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงจึงได้ครบนะครับ ผมให้ดูอีกสักมือนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างประกอบนะครับ กรณีอย่างนี้ก็เช่นกันนะครับ โอเค เราจะเห็นมือนะครับ ดูประกอบกันทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ อันนี้ผมให้ดูเพียงมือเดียวจะได้ภาพจะได้ชัดนะครับ จะได้เห็นภาพชัด อย่างมือนี้นะครับ มือซ้ายมือขวาก็จะคล้ายกัน มือนี้ก็เข้าหลักเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับที่บอกว่าฐานมือ เนินศุกร์กับเนินจันทร์เสมอกัน อยู่ในระนาบเดียวกัน เส้นชีวิตยาวต่อเนื่องไม่แตกไม่ขาดไม่เป็นเกาะ เส้นสมองดี เส้นใจโอเคนะครับ เส้นวาสนามือนี้ของท่านดีมากนะครับ เกิดจากตรงตำแหน่งนี้ขึ้นมา แล้วก็แยกออกมาเป็นเส้นวาสนานี้นะครับ แล้วก็มีเส้นอาทิตย์แตกออกไปอย่างนี้นะครับ นะก็มีเส้นอาทิตย์แตกมาอย่างนี้แล้วเส้นพุธของท่านก็มาอย่างนี้ด้วยนะครับ และแถมยังมีเส้นพุธบนเนินนี้อีกอย่างนี้นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ ได้องค์ประกอบครบแล้วนะครับไปดูอีกสักมือไหม จะได้เห็นภาพ เดี๋ยวมือนี้ข้ามไปก่อนนะครับอย่างมือนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะเห็นนะครับคือได้ความมาตรฐานที่ผมพูดถึงนะครับก็คือ เห็นไหมครับตรงนี้ เสมอกันนะครับเส้นหลัก เส้นวาสนาเส้นชีวิตนะครับเส้นสมองเส้นใจขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับเส้นวาสนามือนี้ก็สวยงามนะครับมือนี้ท่านจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับเป็นมือมาตรฐานที่ผมใช้อยู่นะครับเห็นไหมครับ เส้นอาทิตย์ท่านก็มีอยู่ตรงนี้เส้นพุธท่านก็มีอยู่ตรงนี้นะครับก็ทั้งหมดก็ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวดูอีกสักมือก็ได้นะครับ มือนี้มือขวาไปที่มือซ้ายแล้วกันนะครับ เนี่ยผมให้มาดู4คนครับเราจะเห็นความมาตรฐานที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของเนินในมือเรื่องของเส้นในมือแล้วก็เนินที่เหนือเส้นใจทั้งหมดจะได้สัดส่วนนะครับมือนี้ เส้นชีวิตก็ยาวต่อเนื่องมานะครับมาตรงนี้นะครับแล้วก็แตกมาเป็นหลักทรัพย์เส้นวาสนาเกิดขึ้นนะครับ เส้น วาสนาเส้นนี้มาเสริมอีกเส้นอาทิตย์ก็มีเส้น พุธก็มีอาจจะมีเส้นตัดบ้างก็คือเป็นอุปสรรคเป็นอะไรก็ว่ากันไปแต่เส้นหลักๆที่มันเป็นในด้านอิทธิพลด้านดีก็อยู่ครบหมดก็แสดงว่าได้ผลอิทธิพลตามนั้นอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือภาพรวมที่เราได้ทราบกันทั้งหมดแล้วว่าถ้าใครมาถามว่าบั้นปลายชีวิตจะมั่นคงหรือไม่ก็ดูประมาณนี้แหละนะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีองค์ประกอบในเชิงของทางความเกี่ยวข้องในการปฏิบัติด้วยนะครับเรื่องของ หัวใจเศรษฐีนะขยันหารักษาเป็นมีเพื่อนดีใช้ชีวิตเหมาะสมนี่ก็จะนำมาใช้นะครับ เรื่องของอิทธิบาท4ในการที่จะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จก็คือ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพวกนี้ก็ต้องนำมาใช้นะครับ แล้ว ทีนี้วิธีที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ให้ชีวิตทางการเงินในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะมีหลักอยู่เช่นกันนะครับทางฝรั่งก็จะคิดว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าเงิน6ด้านนะครับก็จะมีเรื่องของเมื่อคุณได้เงินมา1ก้อนจากเงินเดือนเงินประจำมาแล้วแต่นะครับเราจะแบ่งออกเป็น6ส่วนนะครับ 55% นี้เอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็น 10% นี้เอาไปใช้จ่ายที่มันสบายๆอยากใช้อะไรก็ใช้อะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้มันจะมี 10% ไปเพื่อการศึกษา 10% นี้ไป ลงทุน หรือไปเก็บออม อีก 5% นี้สำหรับการบริจาคช่วยเหลือสังคมหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับแล้วอันสุดท้ายนี่คือเรื่องของการเขาเรียกว่าอิสระทางการเงินคือเอาไปลงทุนในเรื่องที่มัน ที่เราจะได้มาหรือผลตอบแทนในทาง passive income เข้ามาพูดง่ายๆว่า เหมือนกับบางคนเอาไปทำอสังหาบางคนเอาไปทำอะไรดีล่ะไปฝาก กินประจำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือมีดอกเบี้ยมีผลตอบแทนอะไรที่เราได้ใช้ใน บั้นปลายชีวิตนี่คือวิธีปฏิบัตินะครับ แต่ว่าในทางลายมือถ้าคนลายมือดีก็จะมีเหตุมาเกื้อกูลให้ประสบผลสำเร็จได้ดีกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับยังไง เขาบอกขยันฉลาดสุขภาพเนี่ยก็คือพื้นฐานโชคนี่ก็คือสิ่งที่มาเกื้อกูลมาอำนวยนะครับ ส่วนโชคจะดีหรือไม่อะไรยังไงนั้น ผมมีคลิปลายมือเกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีให้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองศึกษาคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็หวังว่าคงให้ประโยชน์เป็นประโยชน์กับท่านได้บ้างพอสมควรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ